สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็แม่ใหญ่จื้นเพิ่นกับพ่อใหญ่จอยจักไปหาพี่ซัง
น้อยนึงเฮ็ดแห้งดอก
เฮ็ดแห้งเฮ็ดอันสมปิพี่น้องเอ้ยผู้ เฮ็ดทำพานแน่บ่แม่
อืม
แต่หลายเต๋อผู้ว่าโธ่เพิ่นสิแกง
มาแม่สิเสิร์ฟแกง
เพิ่นหิวข้าวแห้งแม่ใหญ่จื้นทางพี่น้องเอ้ยหัวยองหัวแยงหากะมาแต่โคก
สบายดีพี่น้อง
ปลาโธ่ ก็สิแซ่บ
ว่าน้ำลายโพดบ่จัก
บ่บ่เผื่อสดแม่เอ้ยเฮาก็หิวคือกัน <laughs>
อ้าโธ่ผู้อยู่เฮือนก็หิวบาด
บ่มีแนวกินปลาลุงเอ้ยสิไปกัน จะสิไปหาหยัง ลมก็ลมแห้งก็ดอกมื้อนี้ ได้แม่ยังบ่เบิด เสียดายเด้อ ก็สิหาได้เนาะ
อืม
เมนูมันจะจืดแกงเฮ็ดอัน
แวะมาหาแม่ยายจื้นในเด้อพี่น้อง อย่าพาทิมพาปลาแม่ยายจื้นเด้อ แม่ยายจื้นก็บ่ได้ล่ำลายมือเลยล่ะ เป็นเจ็บอะข้อพี่น้อง
เจ็บคอบ่แม่
เจ็บข้อก็เลยบ่ได้ล่ำ
โอ้ ป้าลุง สบายดีป้าลุง ส่วนแม่น้องอาเนยกะ สิมาซอยอัน ลำข่าเนาะ แม่เห็นอายุ สิมาตำลำข่าสู่แม่ยายจื้นพ่อใหญ่จอยกิน เขาเอิ้นตำเหมียง ตำเหมียงข่าเนาะ ตำเหมียงข่าป้าลุง น้องอาเนยก็สิซอยเลย อ้าถลมแห้งก็แห้งกระดอกกระเดีย โอ้ซอยพอสิได้ได้เลย ที่ละสองลำแล้วมันจังแล้วไว
<coughs> จะเฮ็ดใหญ่แล้วเด้อ
บ่แม่
มันจะฆ่าคอ
เดี๋ยวน้อยบ่
ซอยใหญ่ๆแล้วก็จับ ตำสีบ่แหลกนะพอดีฆ่าคอ
<laughs> บ่สิซอยเดี๋ยวน้อยเอา
โอ้ยแนวกลับมีบ่
มากระทินกับใบอันอันบักยม
โอ้ยไว้ไว้แน่ไว้ไว้แน่อยากกินเด้
อืมแป๊บนึงแป๊บนึง มีดก็คมคมยาก
โอ้ยเป็นหวัดเป็นไอกับพ่อเป็นหวัดเป็นไอบาทนี่
แม่จื้นกินข้าวแล้วไปหากินยาเด้อเด้อ
เฮ้ย
ไออยู่เบิดคืนโอ้
แม่จื้นก็บ่เคยเป็นหวัดเป็นไอมาสุดนี่หลีกบ่วิดปุ้ยสมัครกระดอแท้
เขาผู้ใหญ่เลยเนาะ
โอ้ย
มาสุดนี่เขาผู้ใหญ่เลยวะ
หลีกก็บ่ได้ หนาวเย็นกระดักกระดอโอ้ย มันเที่ยงแล้วบ่เรียนแนวใด
โอ้ย บ่ายแล้ว
อุ้ยแต่พ่อแม่เนาะ แล้วพ่อว่าสั่นมันสั่นอยากกินข้าวนี้ซั่นน่ะ
ได้แบบปลาแดกให้ถั่วนะก็มี
ใส่
อันนี้เขาตักออกมาเลยนะไฮนะ ถั่วที่เคี้ยวๆนั่น
บ่ เอาน้ำใส่หมากสไลด์ให้แม่หน่อยเด้อกระพัก
อืม
มันใกล้บ้านย่านเขาอัน หยัง เสน้ำให้แน่ เขาเอาลงมานี่บ่ลอย
เอาลงมานี่
เอามาได้จังมือเลย
ก็ทีเมื่อวานนี่แหละวะ มาเมื่อวานนี่บ่หรือได้ พี่น้องแม่น้องอันเนยก็กำลังสิเริ่มตำเด้อจ้า มาเบิ่งมาซุ่มน้ำกัน ตำเมี่ยงอันนี้มักพริกเนาะ อันนี้หัวข่าลำข่าที่เราซอยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่น้องอันเนยสิตำ มาเบิ่งมาซุ่มน้ำกันว่า สิเป็นอะไรเนาะ แม่น้องอันเนยตำไปที่เรียบร้อยแล้วจ้าป้าลุง ตำลำข่าใส่มะขามเปียกเนาะ แซ่บๆป้าลุงเอ้ย ป้าลุงไปกินน้ำกันป้าลุงอยู่ อยู่ตาราง มามาเด้อป้าลุงแซ่บๆปุ
โอ้ยเอามายังบก้
ย
ไอ้บก
มากระทินก็มี
เลยหาเนาะ
อืมแต่นี่เอาบกมากิน
กระทินก็มีทั้งใบทั้งเบยพ่อ
สบายดีพี่น้อง
ไปมากินไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ
มามาค่ะมาเลย
สมาครับ
ลูกพญายจื้นพี่น้องเอ้ยพร้อมนะพร้อมหนวดกันบัดนี้
เอาความหน่อย สบายดีพี่น้อง
อืม
มาเด้อแม่ยายจื้อมาเด้อ มาป้า
เอ้ยพญายจื้นพญายจ้อย ไอ้กินมา
มาแต่มา กินด้วยกัน
เอ็มไปองค์
อืม อันนี้จะแบบ
ไปร้อยเอาแนวชนนุ่งมาสอดไปน่ะ สอบปลาลูก
โอ้ยจะมาสอดแม่บ่ บ่บ่มันบ้านบางยมมันบ่สอด
อืมบ่ได้กินตำเลี่ยงแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
ที่เฮาว่าสิเมื่อแล้วก็
มาดิปะลุง
ว่าบอกกินซิมคำหนึ่งกินต่อ
สวัสดีปะลุงไงลูกหล่ะ
อย่าตรงนั้นขาเขาเออ
เฮ็ดใหญ่ปะ
ต้องจะมาสอดแม่บ่
ขาเขาอ้วนคุ้มมันกินมันว่ะ
อืม
แบบคือๆปะ
อืม
ได้ตะกี้นะห่อเนาะ
ปีหนึ่งเป็นครั้งแรกแล้วเนี่ยเนาะเอาไปกิน
แข็งแรงของปีนี้ ปีนี้แข็งแรง
อืม อืมพี่น้องว่าแซ่บ
เมื่อยุคเขาหล่นลงไป
แม่ซีมือแม่น้องอาเนย ไปมือยบแล้วแซ่บ
แซ่บอยู่
บอก
ฮะ
ไปเดี๋ยวแซ่บแซ่บ
มันบ่แซ่บยา
อืม
น้องเห็นในกินไม่เถื่อได้แต่มันบ่แสบเรา
เลยมากินไม่แต่กินแก่
นะ แก่กับแก่เลยกับคัก อันนี้เป็นล้างใส่ตาลุงเนี่ย
บ่ได้ปะลุงยังลูก ก็งามๆหมายถึงหายก็งามๆลูกหล่ะ อืมปลาดุงมันเนี่ยเลยค่ะ
พออันนี้ไปใช้จากเนาะ
เงินบางนั้น
เนาะอันนี้ใช่ไหม
ค้ามบริษัท
ค่ะ เสีย
ไอ้คิวนอนบ่
ที่อินเด้อ
จำมันกินกล้วยเนาะ
อืม
ไปกินกล้วยแล้วลงไปส่องมันไปก่อน
ไปดมมันสาวลงมันยังมาตื่น
สงสัยแซ่บเนาะกินเงียบปะเนี่ย
ไม่มาไปจมไปหยิบขึ้น
อืม อืม
สองนม
บรรยากาศลมลมพี่น้องเอ้ย น้องแห้งเลยอะเหรอ
อะไรกันขึ้นไปยมนมมัน
ไหน
ไปเลย ไปไปส่อง
นะเอิกใหญ่ ผู้ชายกันนะเอิกใหญ่แบบนี้
ไหนสวดจะมุ่งปนขุมเนาะ
อืม
อืม
เฮ้ยลูกเฮ้ย
อร่อย
ไปไทย
เอาพอนะ
เอาบุ้มไปทางไหน
อันนี้พาพอ
บุ้มพาพอเนยนะ
ล่มเรื่อง
เนี่ยลมมันแห้ง เมื่อลมแห้งเบิดเมื่อเนาะ มื้อเช้านี่คือเงียบเงียบไป รับค่ะ
ลูกค้าค่ะ
เนาะ ตอนถ่ายบาทเงียบก็เงียบ
แตก การอินเตอร์วิว
ช้าเตะ เงียบกระเดียกกระโดดมา
เราเนี่ยเงียบ
เบิ่งกับบ่มีตอนโฮโฮพักกันน่ะ
บัด
อืม ก็
ลมนะ
แป๊บหนึ่งว่าวุ่นวุ่นมาก มันช่วยมันลม
มา ถ้าไปกินเธอแล้วเนาะ
อืม
มึนๆมา
ลมแห้งก็ได้
มันพักแล้วมันไล่พวก
ยังเคยหลายคน
เวิร์ด
มือยุบแล้ว
อากาศเย็น
พ่อแม่แก้มบุ้มมาให้พ่อน้องแก้มบุ้ม พอน้องกิกกี้ <laughs> ได้ของผักคือตำเมียงว่าค่ะลำค่ะ
เป็นโรค
บุกมาเลย
บ้งลาย
เรื่องอะไรถึงนี้เนาะ
จับ ใหญ่
เอามา
จะบอกว่าเอาอย่างลามมาเลยเขาตามมาแล้ว
อืม
เดี๋ยวมากินเนาะ
เอามาเที่ยวมันจะมา
อย่ามาสักไฟนะ อย่ามาสักตัวเองนะทำไม
ยกโป้ยกโป้แซ่บบ่
ใช่ด้วยหน่อย
เป็ดได้แหบ
หนูก็เออ
ยกโป้เลยเนย ใส่หัวแตกอาบน้ำแล้วได้
ว่าสิสักอันนั้นก็สักมึงอันนั้นก็เห็นอยู่ว่า
ว้าย
พาไปป้อนเขากินสามปั่น
ถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีก
อืม
ยกเขามาสามเถื่อ
ยิงก้นเนี่ยอย่าว่าอย่าว่าใกล้เขากินไร
แล้วก็ปีดง
สงสัยเพิ่นกินข้าวอิ่มเพิ่นอยากนอนนอนมาแต่ผู้ขี่รถมา
อืม
เบียดมาไปเลยบอก บอกป้าบุ้มด้วยเบียดมา
นั่นน่ะช่องกูเช้าเนาะ
พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาคนมาน้องอเนยกับสกอลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยเด้อป้าลุงสบายดี สบายดีป้าลุง